ต้นนี้
ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซองบ่าวอีสานพี่น้อง
130 บาทสาธุ
กองกฐินพี่น้องกองกฐินอีหลา สวยงามนะครับผมเนาะแม่หน่อย
นี้ตอนนี้ก็หมด คนที่มาร่วมกันแล้วอะไรนั่ง ไม่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนั่งแถวที่สองนะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินประจำนี่
นะครับผมเนาะนี่เป็นทั้งหมดเลยพี่น้อง
นี้
กองกฐิน
ข้างหน้าก็คือประธานทอดผ้านั่งข้างหน้า
เสียช่างพี่น้อง
ถ้าคุณสาวประธานเอกนั่งของพวกนี้ของโยมหน่อยโยมเอกทั้งหมด
<laughs>
ตรงที่โต้งนั่งนั่นคือของคุณหมอ เดี๋ยวถ้าเกิดคุณหมอกับเอกมาสองคนพี่โต้งกับคุณหมอมาสองคนก็คนหนึ่งก็เสริมเข้าไปได้อีกสอง เป็นคณะใหญ่ๆข้างหน้ามีเก้าอี้ขาวนั่งได้ทุกคนนั่งพื้นนั่งอะไรได้หมด
นะครับผมเนาะ
ไม่ต้องกังวล ยินดีต้อนรับคณะพระป่าคณะกฐินแล้วก็เจ้าของที่อุปถัมภ์ก็คือคุณอิงพ่อเอกแม่หน่อยได้นำต้นกฐินมาให้อย่างยิ่งใหญ่และอย่างยิ่งปีนี้ไม่คาดคิดว่าบุญจะพาวาสนาจะส่งมาเกื้อกูลกันเพราะการทำบุญร่วมกันนั้น นอกจากว่าเนื้อเราเป็นผู้นำความเจริญมาให้ซึ่งกันและกันอาตมาไม่อยู่โยมมาช่วยทำให้วัดหนองคูเจริญ ถ้าอาตมาไม่อยู่โยมไม่มาช่วยความเจริญก็ไม่มีเช่นกันเพราะฉะนั้นการที่คุณโยมนำความเจริญมาให้ไม่ใช่เจริญแต่ปัจจัยจิตใจ
อะไรนะครับผมเนาะ พี่น้องบุญ กองบุญกองบุญกองบุญ
ของเราเองก็เจริญสติปัญญาหูตาก็เจริญไปด้วยความคิดความนึกก็เจริญด้วย ขอบคุณ
ผู้ใดมาร่วมมืออื่นอาจจะได้
แม่หน่อยพ่อเอกและน้องอิงแฟนคลับทุกคน
เสื้อเนาะพี่น้องเสื้อน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเพราะว่า
ที่ร่วมกันทำบุญกฐินกับวัดหนองคูในครั้งนี้
เมื่อกี้เอามา 2 กระสอบเนาะครับผม
ไม่มีสิ่งใดตอบแทนบุญมีเท่าไหร่แบกไปได้เลยความยากจนจงหมดไปของทุกคนและก็ขอให้บุญนี้ส่งผลให้น้องอุ้งอิง นักร้องสาวหมอลำตัวน้อยเดินทางไปที่ไหนไปแสดงใกล้หรือไกลจงปลอดภัยแคล้วคลาดมีคนรักทั่วท่วมท้นในประเทศไทยในประเทศและต่างประเทศเทินสาธุ
สาธ
นุมัสการ
สาธุสาธุเนาะพี่น้อง
ไม่ใช้ประโยชน์ใช้ประโยชน์อย่านั่งเฉยช่วยกันพูด ช่วยกันพูดไม่ เพราะเดี๋ยวยังไม่ได้พูดเพราะพ่อมา
ถ่ายหน่อยของพ่อเอก
ถ่ายเหรอ ฮะ ครับผมเนาะ
กำหนดการของเรานั้นวันนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวตอนก่อนจะทุ่มหรือสักพักหนึ่งหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด พระวชิระสุทธิธาดาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด แล้วก็เป็นเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดมหาพุทธารามจะมาสัมโม ตรงนี้มากล่าวคำอวยพรให้กับคุณโยมผู้เป็นเจ้าภาพที่เดินทางมา สองพอหลวงพ่อกล่าวเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อย พระสงฆ์ท่านนั้นจะขึ้นเจริญพระพุทธมนต์ก็ตอนนี้ฟังกลอนดีๆเล็กๆน้อยๆจากพระมหาคำตันประเรียนธรรมเก้าประโยคมาจากวัดเจดีย์ในปัจจุบันก็คือเป็นพระรามหลวง ปัจจุบันกลับไปเมืองไทยปกติเขาอยู่ที่อเมริกาเพราะเป็นพระมหาปรริญญาไปเผยแผ่ธรรมะเป็นพระราชทูตที่อเมริกา เชิญสัมผัสกับกลอนเพราะๆฟังแล้วสบายหู ได้ยินแล้วสบายใจ ก็นิมนต์หลวงพ่อรับผิดชอบ ไม่ อย่าช้าใหญ่รีบดำเนินการเอาอะไรบ้าง ได้ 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 อนุโมทนาสาธุ ได้ กินข้าวพี่หมอไปทานข้าวไปจับตรงนี้ ไหนคุณยายมาไม่มา โอ้ได้ จะเล่นทอด ทำเลยทำเลย
ยอดตอนนี้ประมาณเนาะครับผมเนาะประมาณการ ที่ฟังคร่าวๆเนาะพี่น้องจากทาง
หากโยมรัก
บ่าวโทนแล้วก็พ่อเอกเนาะพี่น้องเว้าในคลิปเนาะครับผมเนาะก็ประมาณ
ข้าวก็ต้องหอม จำไม่เห็นเพียงก็หายไปตามมอง
ใกล้ๆ 450,000 แล้วเนาะครับผมเนาะ
พระคงต้องอยู่ไปไม่ได้นาน
ฮอดมื้ออื่นอาจจะถึง 500,000 เนาะพี่น้องอันนี้ก็
ออกพรรษาท่านคงลาสิกขาบท
รอลุ้นกันพี่น้องว่าจะมี
วัดก็คงพระอยู่คู่วิหาร
พี่น้องทางใดมาต่อยอดกันอยู่บ่เนาะครับผม
หรือบำเพ็ญต่อไปไม่ได้อ่านโบสถ์วิหารก็คงร้างห่างพระเอง วัดจะดีมีหลักฐานสมบัตินะ แล้วพระเณรในวัดก็ช่วยกันเป็นฐานสอง แล้วญาติโยมก็ช่วยกันเป็นฐานรองแล้วทั้งสอง บ้านกับวัดก็พัฒนา น้อมกราบถวายความเคารพ ท่านหลวงพ่อพระปลัดบุญหนุน
ข้างหน้าก็เป็น
สิริคุตโต
ปานางพี่น้อง
เจ้าวาดวัดหนองคู พร้อมด้วยคณะกรรมการ ชาวบ้านวัดหนองคู และก็ ญาติโยมสาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่าน สำหรับในวันนี้ซึ่งตรงกับ วันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 วันนี้ตรงกับวันแรม 6 ค่ำ เดือน 11 ซึ่งถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เป็นวันอันเป็น มหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ โดย วัด หนองคูตำบลจาน อำเภอเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ โดยท่านหลวงพ่อพระปลัดบุญหนุนสิริคุตโต หลวงพ่อเจ้าอาวาส พร้อมกับคณะสงฆ์ และก็คณะกรรมการ ก็ขอ
กองกฐินก็มาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
ยินดีต้อนรับ ท่านประธานาธิบดี
แต่ว่านี่ เป็นกองกฐินบ้านอีหลาน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้เป็นเจ้าของ แห่ง
อันนี้คือกองเดียวเนาะพี่น้องของกองอีหลาน้อย
ทาน ในงานทอดกฐินสามัคคี
ก็มีกองอื่นๆอีก
ทอดถวาย
เพื่อมาสมทบกันเนาะพี่น้อง
บารุง เรียกว่าบูรณะปฏิสังขรณ์ อุโบสถและก็ศาสนวัตถุศาสนสถาน วันนี้ก็ต้องขอยินดีต้อนรับ คุณพ่อสำเริงคุณแม่อารีกำเนิด นางอารมณ์คุณเสงนายสุภวัฒน์ อารีกำเนิดผู้เป็นประธานทอดผ้ากฐินสามัคคี นอกจากนั้น ก็ขอ ยินดีต้อนรับท่านประธานาธิบดี ผู้เป็นเจ้าของแห่งทานให้การอุปถัมภ์ นำโดยท่าน พันศักดิ์ สัตยเทวา ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ 5 พิษณุโลก อันนี้ก็
ครับพี่น้องฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้า
ท่าน ให้การ อุปถัมภ์
ฝากติดตามบ่าวอีสานเด้อพี่น้อง
ในงานสำคัญครั้งนี้
ครับ
ช่วง